โอเคก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องหนุ่มสมัยกินเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาดูแฟนอาร์ตจากทางน้องๆแพนทีกส่งมาให้กันนะครับ โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โหของคนแรก โอ้โหเริ่มมาก็สวยเลยสุดยอดเลยครับพี่ โอ้โหสวยมากเลยครับผมครับขอบคุณมากครับที่วาดมาให้ โอเคไปภาพต่อไปเลย โอ้อันนี้เป็นหมาป่าสินะโอ้ไม่ใช่หมาป่าแมว <laughs> ชอบสับสน ก็นะ ขอบคุณนะคะที่วาดมาให้สวยด้วย ไปดูภาพต่อไปเลย โอ้อันนี้เป็นทหารโอ้สวยนะเนี่ย มีการลงเชียร์สี อันนี้ก็เป็นของคนวาดคนเดียวกันซึ่งพี่ในคลิปน่ะกำลังทำ ปลาสมุดสอบ โอ้ เข้าใจแหละว่าช่วงนี้เรียนหนัก โอเคไปภาพต่อไปกันเลย อ๋ออันนี้เป็นการลวนแกนสินะ โอ้โหชื่อแปลกมาก อ๋ออันนี้เป็นภาพคู่ XD กับ XD เดี๋ยวฮะ โอเคก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ คลิปอาจจะสั้นก็ขออภัยด้วยก็ เนาะ บ๊ายบาย